กลับมาช่วงนี้นะครับกับช่วง RSU Society ของเรานะครับอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องนักศึกษาคนเก่งของเราคนหนึ่งนะครับซึ่งน้องคนนี้เป็นนักศึกษาวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่2นะครับและที่สำคัญนะครับเขาก็ได้รับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครยังไม่หมดนะครับนอกจากนั้นยังเป็นนักศึกษาทุนดรอาทิตย์อุไรรัตน์อีกด้วยนะครับขอต้อนรับน้องณัฐกิจชาวเมืองกรุงหรือว่าน้องเอิร์ธครับสวัสดีครับน้องเอิร์ธ
สวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัสดีค่รับ
แหมเรียกได้ว่าโปรไฟล์แน่น
อย่างแรก ต้องพูดถึงก่อน เป็นนักเรียนทุน
ครับ
ถูกไหมคะ
ครับผม
ปีนี้อยู่ปีที่2แล้ว เป็นมายังไงได้เป็นนักเรียนทุนของทางรังสิตนะคะ
ใช่ครับผม ก็ตอนที่ผมจบจากที่เก่ามา ทาง มหาลัยเนี่ยเขามีการจัดทุนให้นักศึกษาคือว่ามันเป็นทุนเรียนดีครับผม
ค่ะ
ก็ต้องมีเกรดที่ 3.5 ขึ้นไปตอนจบ
อ
แล้วเราก็มายื่นขอทุน
ืม ค่ะ
แล้วก็มีการสัมภาษณ์ครับแล้วเราก็ได้ทุนเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกรดถึงด้วยแ
อือหือ
อืม
ล้วก็โปรไฟล์ portfolio
โปรไฟแนน
ก็พอสมควรครับพอสมควร
รู้สึกภูมิใจไหมแหมเราเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ได้เป็นนักเรียนทุนด้วยภูมิใจไหมคะ
ครับภูมิใจมากครับ
นี่อย่างนี้เราต้องมีการดูแลผลการเรียนยังไงบ้างให้แบบว่าอย่างนี้ไปตลอดนะคะ
นี่อย่างที่บอกไป นั่นน่ะสิ อืม
ครับก็ทาง มันจะมีกฎอยู่ว่าเราต้องรักษาเกรดเฉลี่ยทั้งหมด 3.25
อือหืออือหือ
จนกว่าเราจะเรียนจบครับผม
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
ถามว่ารักษาได้ไหมรักษาได้ยังไงคือ
เคล็ดลับเนาะ
เคล็ดลับ มีเคล็ดลับก็คือว่าเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกครับ
ค่ะ
อย่างเช่นเวลาเราเรียนเราก็พยายามเรียนให้เข้าใจในห้อง
ค่ะ
อืม
เรียนเข้าใจในห้องปุ๊บอย่าพยายามที่ออกนอกลู่นอกทางในเวลาเรียนครับผม
ค่ะ
อืม
คือถ้าสมมุติเราออกนอกลู่นอกทางปุ๊บเราจะ ไม่รู้เรื่องเลยแม้จะไปเพียง5วินาที
อ่า
เสี้ยววินาทีเดียวก็จะไม่รู้เรื่องเลย
ตามอาจารย์ไม่ทันว่า
ใช่
อืมประมาณ
งั้น
ครับตามอาจารย์ไม่ทันเลย
ว่าเวลาเรียนเนี่ยต้องสนใจอย่าเล่นเกม
ครับอย่าเล่น
อย่า
นี่
โทรศัพท์อย่า
แชทมือถือ
อย่าแชท
ใช่
บอกตัวเอง
อย่าคุยกับเพื่อน
<laughs>
นะครับคือข้อห้ามเยอะมากไอ้ที่พูดมาเนี่ยเคยทำมาหมดแล้ว
ใช่ตอนเรียน
ซึ่งเป็นผลไม่ดีนะบอกเลยเพราะว่าพอทำไปแล้วปุ๊บอย่างที่น้องบอกไปคือมัน่ตามอาจารย์ไม่ทันจริงๆนะฮะเราต้องเรียกสติกลับมาให้ได้
ถูกต้อง ใช อือหือ เราต้องใส่ใจเนาะสุดท้ายก็นี่แหละนักเรียนทุนนะคะอีก 2 ปีเท่านั้นจะจบแล้วเนาะ
ใช่ แล้ว เนาะแป๊บเดียวแต่
ครับผม
นะคะ
ว่าเรียนวิศวกรรมนี่ก็คือไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ใช
ที่จะทำเก่รดได้เยอะขนาดนี้แสดงว่าต้องเป็นคนมีของจริง
ถือว่า เป็นคนที่มีความสามารถด้วยแล้วก็ยังทำดีอีกต่างหาก
ใช่ ใช่แล้วนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับน้องเอิร์ธเนี่ยก็ได้ไปรับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครนะฮะเดี๋ยวพูดถึงรางวัลนี้หน่อยไปได้มาได้ยังไงเอ่ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
ครับผมที่ได้มาเพราะว่า ทางสภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพมหานครเนี่ยครับ ที่เขาอยู่ในสังกัด สำนักส่งเสริมสวัสดิภาพ
ค่ะ
และพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าสทเรียกสั้นๆเพราะชื่อเขายาวมาก
ครับ
อืม
เนี่ยเขาเล็งเห็น ว่าเราเนี่ย เขาเล็งเห็นหรือว่าคัดเลือกเยาวชนที่ทำเกี่ยวกับ ทางด้านเด็กและเยาวชนทำกิจกรรมเกี่ยวกับเด็กและเยาวชน
ค่ะ
ซึ่ง เราอาจจะเป็น ต้องตาถูกใจเขา
ค่ะ
และเขาก็ให้รางวัลเรามา
อืม ต้อง
ซึ่ง
อืม
ครับผม
ครับผม
ซึ่งแบบ เขาอาจจะดูคัดเลือกจาก portfolio ที่เราเคยทำมาตั้งแต่ที่เราทำมาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับผม
ค่ะ อ๋อไม่งี้หมายความว่าคือเราไปเข้าร่วมโครงการแล้วได้รางวัลมาได้ยังไงอะคะอยากทราบ
อ๋อคือว่า ถามว่าเราไปร่วมโครงการหรือเปล่าผมไม่ใช่ผู้ร่วมโครงการครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคือว่าต้องเล่าตั้งแต่แรกก่อนว่าผมตั้งแต่สมัยตอนผมอยู่ปวสครับ
ค่ะ
อืม
ปวสปีที่หนึ่งเนี่ยผมได้เข้าไปคัดเลือก หรือเลือกตั้งเป็น คณะกรรมการ สภาเด็กและเยาวชนกรุงเทพครับและผมได้ตำแหืน่งเป็นรองประธานสภาเด็กและเยาวชน
อ ม
โอ้
โอ
กรุงเทพมหานคร
โหนี่ท่านรองเลยนะ
้ นะคะ <laughs>
และ เราก็ได้จัดโครงการขึ้นมาหลายๆโครงการและทางสท
ค่ะ
<laughs> ครับ
เขาก็ มอบรางวัลให้มอบโล่เกียรติคุณให้เพราะว่า เราเนี่ยได้ทำประโยชน์แก่
อืม
สภาเด็กด้วยและเรายังทำประโยชน์แก่เด็กและเยาวชนของประเทศไทยอีกด้วยครับผม
อือหือ อ๋อ
อ๋อหมายความว่าคือน้องเอิร์ธเนี่ยไปร่วมงานกับทางสภาเด็กแล้วก็เยาวชนถูกต้องไหมครับแล้ว
ครับผม
อ่าฮะ
ทีนี้ทางหน่วยงานที่ชื่อว่าสธเนี่ยนะครับที่ชื่อเต็มๆก็คืออะไรนะสำนักส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุก็เลย
อือหือ และผู้สูงอายุ
ครับผม
เห็นโปรไฟล์เห็นผลงานของน้อง
อือหือ
ครับ
ที่ได้ทำร่วมกับทางสภาเด็กและเยาวชนก็เลยมอบรางวัลนี้มาให้
ค่ะ
ใช่ครับผม
อืม
ทีนี้ต้องถามถึงว่าสิ่งที่ไปทำ
ค่ะทำอะไรบ้างเนาะ
ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนทำอะไรบ้างฮะ
ค่ะ
อ่ะ ก่อนอื่นเลยครับอาจจะตอนแรกเข้าไปจะเป็นผู้ร่วมโครงการ
ค่ะ
ครับ
ต่อมาเราก็จะมีทักษะในการเข้าร่วมโครงการปุ๊บเราสามารถจัดโครงการขึ้นเองได้
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราจะได้งบ support จากทางรัฐบาล
อือหือ
อ๋อครับ
ครับผมและ อย่างเช่น เราจะจัดโครงการค่ายอาสา
อือหือ
ค่ายพัฒนาเยาวชน
อืม
ค่ายผู้นำ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็ รวมถึงผมยังได้เป็น ตัวแทนเยาวชนแลกเปลี่ยนไปต่างประเทศในโครงการเยาวชนมิตรภาพลุ่มน้ำโขง
อ๋
อืม
ของประเทศไทย
อ หมายถึงว่าเราไหมหรือว่าคนเหรอ
ครับผม ผมครับ
ไปเองเลย
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็ถาม
เออ
เป็นไงบ้าง
ก็ได้ตอนที่เราไปเนี่ยครับจะมีเยาวชนตัวแทนของแต่ละประเทศคือจะมีไทยจีนกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
ลาว พม่า
อืม
แล้วก็เวียดนาม
ครับ
โอ้โห
มี หกประเทศครับผมซึ่งประเทศละ10ท่าน10 คนเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ที่จะได้ไปคือไปก็จะเป็น ประเทศที่อยู่ละแวกแม่น้ำโขงลุ่มแม่น้ำ
ลุ่มน้ำ
ค่ะ
โขงครับ
โขงครับ
ครับครับผมซึ่งก็จะได้
อืม
ประสบการณ์มาก ทางด้าน ทั้งทักษะภาษาอังกฤษ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ฝึกมาพอสมควร
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็ยังได้เพื่อนได้ connection ต่างประเทศด้วย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังได้ประสบการณ์ในการ แลกเปลี่ยนว่าต่างประเทศเนี่ยตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วทางด้านเด็กและเยาวชน
อือหือ วัฒนธรรมเนาะ
อ๋อ
วัฒนธรรมเขาเป็นยังไงครับผม
ค่ะ อ๋ออย่างนี้เราไปนานไหมคะ
โอ้ นั่นน่ะสิ
ก็ตอนนั้นไปเมื่อตอนที่ผมอยู่ปวสปีที่สอง
ค่ะ
ผมไปประมาณ12วันครับผม12 วัน
12 วันก็เป็นช่วงสั้นๆเนาะ
12วัน
เป็นช่วง
เออแต่
ช็อต
สั้นๆครับ
เชื่อว่าได้อะไรกลับมาเยอะแน่นอน
เทอม
แน่นอนครับ
ใช่ไหมได้ภาษาลาวกลับมาไหมคะ
ก็ <laughs> พอสมควรครับเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่พูดเหมือนกันเลยนะฮะ
จริงเหรอโอ้
ใช่
และอย่างกำลังจะบอกว่าที่สำคัญคือคงจะได้ภาษาเอเชียอาเซียนกลับมา
อาเซียน
อาเซียอ่ะต่อไปสบายแล้วนะ
ด้วย เนาะ
ปีหน้า AEC
ต้องให้น้องเนี่ยพาเราไปเที่ยวเป็นไกด์
ก็ถูก
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ได้ครับได้
<laughs> นะคะ
นะครับแต่นิดนึงถามว่าโครงการต่างๆที่น้องทำมาเนี่ยนะฮะก็คือเราเนี่ยแน่นอนเราไม่ได้ทำคนเดียวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
เราต้องมีการไปเกณฑ์เพื่อนๆหรือว่าผู้ร่วมโครงการของเราเนี่ยนะครับผมแต่ละโครงการเราไปชักชวนเพื่อนๆหรือว่ามีคนมาร่วมในโครงการต่างๆของเราเนี่ยยังไงบ้างฮะ
อ่า
ก็ก่อนอื่นจะมีคณะกรรมการของสภาเด็กและเยาวชนครับ
ค่ะ
ครับ
คือต่างคนเนี่ยต่างจะแบ่งหน้าที่ในการทำงาน อย่างเช่นคนนี้ทำประสานงาน
อืม
ค่ะ
กับทางรัฐบาล
อืม
คนนี้เป็นคนวางแผนงาน
อืม
ค่ะ
คนนี้ควบคุมงานคือ
ครับ
อือหือ
จะมีการวางแผนเป็นแผนการกับ ในระเบียบของรัฐบาลครับผม
อือหือ
อืม
ตามระเบียบของรัฐ ซึ่งผมเนี่ยผมก็จะได้อยู่ ในการจัดโครงการ
อือหือ
จัดกิจกรรม ซึ่ง ถามว่าเราเนี่ย เมื่อกี้ถามว่าไงครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราไปชักชวนเพื่อนๆเข้ามาร่วมงานกับเรา
ลืม อ๋อชักชวน
โครงการแบบนี้ได้ยังไง
ได้ยังไงแล้วมีการจัดการยังไงบ้างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อ๋อก็คือว่าเราจะมีการชักชวนคือว่าทางเราเนี่ยจะส่งหนังสือเวียน
ค่ะ
ไปถึงไปให้ ทางสทเนี่ยครับ
อือฮึ
ทางสทก็จะส่งจดหมายเวียนไปถึงโรงเรียนแต่ละโรงเรียนและทางมหาลัย
อ๋อ ค่ะ
อืม
ตั้งแต่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งจนถึงระดับอุดมศึกษาเลยครับ
โอ้โห
อ๋อ
กว้างเหมือนกันเนาะ
ก็คือว่าสำหรับสถาบันศึกษาไหนที่สนใจในการเข้าร่วมโครงการถูกไหมคะอย่าง
ครับผม ครับ
ก็
นี้แล้วยังไงต่อเอ่ย
ใช่ครับ
อืมอ่ะเวียนไปละส่งหนังสือเวียนไปละ
ส่งหนังสือไปแล้วทีนี้สำหรับใครที่สนใจน้องๆนักศึกษาหรือน้องๆมัธยมนักเรียนสนใจแล้วต้องยังไงต่อ
อืม
เขาก็จะสมัครแล้วก็ทางหรือว่าทางอาจารย์เนี่ยครับเขาจะมีการส่งนักศึกษาส่งนักเรียนเนี่ย
อือหือ
เข้ามาร่วมโครงการกับเราและเราก็เป็นผู้ร่วมโครงการก็ช่วยดูแล support เขาในการทำกิจกรรม ต่างๆครับผม
อืม
อืมซึ่งเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็น head ในการสร้างโครงการนี้ขึ้นมาถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น
อ๋อ
เป็นกลุ่มผู้ก่อตั้ง
เป็นกลุ่ม เป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่ทำในส่วนนี้
อ๋อ อืม ค่ะ
อืมแล้วที่ผ่านๆมาผลการตอบรับเป็นไงบ้างเอ่ย
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ผลการตอบรับแหละครับก็ เท่าที่ผมได้ดู feedback หรือว่าการประเมินผลจากน้องๆที่เข้าร่วมโครงการหรือว่าเพื่อนๆ
ค่ะ
ซึ่ง feedback กลับมาดีมาก
อืม
ทุกคน
อือหือ
happy และสนุกกับโครงการและได้ประสบการณ์กลับไปทุกคนเลยครับ
ครับ
อ
อืมแน่นอนประสบืการณ์ดีๆแล้วก็เพื่อนๆด้วย
ม เนาะพูดถึงอนาคตดีกว่าเราอยากจะพัฒนาอะไรให้กับสังคมหรือว่าน้องๆเด็กๆแล้วก็เยาวชนในปัจจุบันนะคะน้องเอิร์ธ
อืมครับ
ครับผม สิ่งที่อยากพัฒนาเหรอครับคืออาจจะเป็นไปได้ยากนะครับก็คือว่าผมเนี่ยอยากจะ แชร์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เหมือนแชร์สิ่งที่เรารู้อยู่แล้วประสบการณ์ของเราถูกไหม
แชร์ แชร์ประสบการณ์ของเราด้วยแล้วก็อยากให้ทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยเล็งเห็นถึงว่าเนี่ยตอนนี้เด็กมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เด็กมีปัญหาเกี่ยวกับอาจจะผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ทางถิ่นทุรกันดาร
ค่ะ
เขามีปัญหาเกี่ยวกับการศึกษา
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมอยากให้มีความเท่าเทียมกันในการศึกษาใน
อืม
ครับ
ประเทศไทยด้วย
ค่ะ
อืม
ครับผม
ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะเป็นสิ่งที่คนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่อย่างน้องเอิร์ธเนี่ยมองเห็นว่าในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างนี้ก็น่าจะดีเหมือนกัน
ใช่นะครับ ใช่แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านในช่วงที่เป็นเยาวชนมาก็พอสมควรนะ
ถูกไหมคะ จริงๆก็ถือว่า
ไม่ก็ไม่เท่าไหร่
วัยรุ่นตอนปลายคุณต้องพูดแบบนี้
<laughs> ตอนปลายไม่แต่จริงๆ จริงๆไม่แต่กำลังจะบอกว่าเราเนี่ยนะครับผมก็เคยผ่านประสบการณ์เหล่านั้นมาแล้วแล้วทีนี้ประสบการณ์ไหนดีๆแล้วก็อยากจะแชร์ต่อไปให้เด็กๆรุ่นใหม่ที่จะโตขึ้นมาแล้วก็ประสบการณ์ไหนที่เราผ่านมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเค
ค่ะ ค่ะ อืมอยากแชร์ อือฮึ อืม อืม
เราก็อยากจะบอกต่อน้องๆเขาว่าเอออย่าทำหรือว่าไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับอนาคตของเด็กไทยเรา
แบบนี้จะทำ
ถ้าเกิดทุกๆคนคิดได้อย่างนี้นะครับแล้วเรามีการแชร์ต่อไปเรื่อยๆ
อืม ใช่
แล้วเด็กๆเยาวชนไทยเนี่ยนะฮะสามารถที่จะ get idea เราแล้วก็สามารถที่จะทำตามได้เนี่ยโอ้ยโตขึ้นมาคิดดูจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพขนาดไหนนะฮะต่อประเทศเรา
ใช่ ประสิทธิภาพใช่หรือ มีตัวอย่างแบบน้องเอิร์ธเนี่ยแหละนะคะที่
อ่า
ครับผม
คิดโครงการดีๆแล้วก็มีโครงการที่แบ่งสรรปันส่วนหรือว่าได้เรียนรู้แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับสังคม
ใช่
สุดท้ายเดี๋ยวให้น้องเอิร์ธฝากถึงคุณผู้ชมดีกว่านะคะว่าคาดหวังอะไรกับอนาคตของน้องๆเยาวชนเด็กไทยในอนาคตบ้าง
ครับผม
เราเป็นตัวแทนคนหนึ่งที่เป็นผู้จัดโครงการถูกไหมคะเราคาดหวังอะไรบ้าง
ครับผม
ครับ
คือสิ่งที่คาดหวังก็คือว่า เนี่ยในปัจจุบันเนี้ยทางสถาบันครอบครัวของแต่ละครอบครัวเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่ง แต่ละครอบครัวเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญกับการเรียน
ค่ะ
จนไม่ให้ลูกหลานทำอะไรเลยนอกจากเรียนอย่างเดียว
อืม
อืม
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าสมมติ ทำในสิ่งนั้นหรือว่าทำในทิศทางนั้นจะทำให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
เก่งแต่วิชาการแต่
อืม
อืม
การใช้ชีวิตเนี่ยไม่ได้
แสดงว่าเรียนอย่างเดียวไม่
อืม
อยู่ในสังคมไม่ได้ครับ
พอต้องทำกิจกรรมด้วย
อืม
ครับ
กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ความชอบของน้องๆหรือเด็กๆคนนั้น
อืม
ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
คือว่าผมไม่อยากจะให้ เด็กที่จบมาจากการศึกษาอย่างเช่นจบอ่ะผมให้จบปอเอกเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องไม่สามารถ
อืม
อ่า
จะถ่ายเทอะไรได้เลย
ครับ
ค่ะ
เก็บคือว่าจะเป็นเด็กเก็บกดอยู่กับตัวเองซึ่ง
อืม
อืม
จะเรียนเรียนอย่างเดียวคือผมว่ามันไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองอะครับ
ถ้าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วเนอะ
อืม
ใช่ครับ
เราต้องบางคนถึงเลือกที่จะเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยมันอาจจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสนุกสนานมากกว่าในชีวิตถูกไหมคะ
ถูกต้องเลยนะครับผมแล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างดีๆนะครับของน้องๆเด็กๆเยาวชนไทยของเรานะครับที่สำคัญได้ทำงานเพื่อสังคมนะครับแล้วก็ได้รับรางวัลกลับมาด้วยนะครับผม
ค่ะ ใช่และเป็นนักเรียนทุนด้วย
นักเรียนทุนด้วยใช่แล้วนะครับอย่าลืมนะฮะเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับเเด็กดีแบบนี้
นะคะสุดยอดมากเลย ค่ะ อืมนะคะ
ต้องใช้คำนี้เลยนะครับอ่ะวันนี้ขอขอบคุณ
วันนี้ต้องขอบคุณ น้องเอิร์ธมากๆนะคะขอบคุณค
ขอบคุณครับผม่
ครับขอบคุณครับ
ะ
ครับเอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากับช่วง
ค่ะ
Wisdom Special ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกได้ว่าเราน่าจะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแหละนะฮะในงานวัดด้วยนั่นก็คือนี่เลยอะไรฮะ
เด็กๆใช่ไหมคะ นี่ ชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ถูกต้องชิงช้าสวรรค์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมารู้กันว่าใครเป็นคนให้กำเนิดชิงช้าสวรรค์กันเดี๋ยวกลับมาครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ